สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยจะมาพูดถึง หก ลัคนาราศีที่ถือว่าจะมีข่าวดีในด้านการเงินการทอง มีข่าวดีในด้านโชคลาภและก็มีโอกาสที่จะเฮงและปังในด้านการงานด้วย หลังจากที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เป็นเทพเจ้าแห่งการแข่งขันการต่อสู้ ดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของความขยัน การสู้ การลุย การมุ่งมั่นอุตสาหะ เป็นตัวแทนของชัยชนะ เป็นพลังงานขับเคลื่อนให้แต่ละลัคนาราศีมีแรงมีพลังงานในการกระทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นดาวพระอังคารเมื่อมีการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก และในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึง หก ลัคนาราศีที่ถือว่ามีข่าวดีทางด้านการเงินการทอง โชคลาภและก็การงาน จากอิทธิพลการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารนั้นได้ทำการโคจรโยกย้าย ออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือเข้ามาอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตานะคะ และดาวพระอังคารที่โคจรมาอยู่ในเรือนอริของคุณในครั้งนี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวหลายดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระราหู และดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากต่อดวงชะตานะคะ มีบทกลอนที่กล่าวถึงดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์เอาไว้ว่า ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา และเมื่อดาวคู่มิตรคู่นี้โคจรมาเจอกัน จะส่งพลังงานส่งเสริมสิ่งดีๆให้แก่เจ้าลัคนาอย่างแน่นอน แม้ว่าการเจอกันของดาวคู่มิตรคู่นี้จะเจอกันเพียงระยะเวลา สี่ถึงห้า วัน ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่พลังงานก็ส่งผลกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีตุลได้เจอกับเรื่องราวที่ดีได้ค่ะเพราะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ยี่สิบแปด เมษายน ช่วงช่วงนั้น ดาวพระศุกร์เขาจะทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมีนแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีตุลคะ การมาเจอกันของดาวคู่มิตรคู่นี้ ได้มาเจอกันอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตา สมัยมองว่าชาวลัคนาราศีตุลจะสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาของตัวเองได้เป็นอย่างดีเพราะอริหมายถึงอุปสรรคอริหมายถึงปัญหาอริหมายถึงหนี้สินอริหมายถึงสุขภาพโรคประจำตัวอริหมายถึงการทะเลาะวิวาทและคดีความค่ะหากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดมีเรื่องหนักอกหนักใจก่อนหน้านี้ในจังหวะที่ดาวพระอังคารเข้ามาเสริมทัพเสริมกำลังกันกับดาวพระศุกร์เป็นจังหวะที่ตัวคุณจะหาทางออกทางแก้จะสามารถจัดการเรื่องราวหรือปัญหาต่างๆที่เกิดเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะสมัยมองว่าในระยะที่ดาวคู่มิตรคู่นี้มาเจอกันนอกจากจะส่งผลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความราบรื่นแล้วก็ยังส่งผลทำให้เจ้าชะตานั้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะและเสน่ห์ในที่นี้นะคะจะเด่นชัดมากๆในเรื่องของศัตรูชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีศัตรูมีคู่แข่งหรือมีคนที่เขาไม่ค่อยชอบคุณคนที่เขามองว่าคุณพูดจาไม่ถูกโฉลกหรือการกระทำของคุณไม่ถูกใจเขาในระยะที่ดาวคู่มิตรโคจรมาร่วมกันเขาอาจจะมองคุณเปลี่ยนไปก็ได้นะคะเขาอาจจะมองคุณในมุมบวกมากขึ้นมองคุณในมุมที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์จะส่งผลในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของการมีเมตตามหานิยมจะมีคนอยากร่วมงานกับคุณจะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูตัวคุณมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะสมัยก็ต้องขอบอกกันตามตรงเลยว่าในจังหวะที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนอริมันก็มีมุมที่เกิดปัญหาแก่ชาวลัคนาราศีตุลเช่นเดียวกันโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของการเงินการทองค่ะจะมีรายจ่ายเยอะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความหรือมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินจุกจิกหรือมีโอกาสที่คนรักคู่รักของคุณจะมีความเดือดร้อนมีความหนักอกหนักใจมีความเครียดมีปัญหาชีวิตมีปัญหาในด้านการทำงานจนทำให้คุณนั้นไม่สบายใจไปด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังให้มากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการดำเนินชีวิตมีสติมีเหตุผลอย่าทำอะไรผิดกฎผิดระเบียบอย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกศีลธรรมจริยธรรมสมัยก็เชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นเรื่องราวหนักๆไปได้อย่างแน่นอนค่ะในแง่มุมของการเงินการทองนะคะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงที่คุณหาเงินได้เยอะแต่ก็เป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินเยอะเช่นเดียวกันนะคะเมื่อดาวกระดุมพระโคจรมาอยู่ในเรือนอริ ประการแรกเลยคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับหนี้สินมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพของตัวคุณหรือคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวหรือใช้เงินในการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างหรือบางคนทำเงินหายโอนเงินผิดทอนเงินผิดมีความผิดพลาดทางด้านธุรกรรมทางการเงิน นะคะและไม่พอเท่านั้นชาวตุลบางคนอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนรักคู่รักมีปัญหาจุกจิกใจกับคนรักคู่รักแง่งอนกันไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันแม้ว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่รู้สึกห่างเหินในระยะนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะอย่างที่ได้เตือนชาวลัคนาราศีตุลไปต้องรอบคอบต้องมีเหตุมีผลให้มากและยิ่งไปกว่านั้นนะคะดาวพระอังคารโคจรมาเจอกันกับดาวคู่อริอย่างดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการวิวาทะเป็นคู่อริคู่ศัตรูต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวคุณเองค่ะการพูดอะไรแรงๆตรงๆมันไม่ได้ส่งผลดีนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องประนีประนอมพูดอะไรให้นึกถึงจิตใจของผู้ฟังแม้แต่การโพสต์แม้แต่การคอมเมนต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งทุกวันนี้มีคนเล่นสื่อโซเชียลมีเดียกันเยอะมากๆนะคะการวิพากษ์วิจารณ์การโพสต์การคอมเมนต์คุณต้องคิดให้ดีต้องดูให้รอบคอบก่อนที่จะคอมเมนต์ใครนะคะถ้าหากชาวลัคนาราศีตุลดูแลในเรื่องของการพูดการเจรจาการแสดงออกแล้วสมัยก็มองว่าโอกาสทางด้านโชคลาภเงินทองจะส่งตรงมายังตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดการจานะคะมันยังหมายรวมถึงเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาต่างๆที่จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้ด้วยเนื่องจากดาวพระพุธก็โคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูเช่นเดียวกันมีเกณฑ์ที่คุณจะเซ็นสัญญาอะไรผิดพลาดหรือมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกลวงอาจจะมีคนไม่หวังดีเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณก็เป็นไปได้ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความมีสติสมัยก็เชื่อว่าอุปสรรคภัยอันตรายต่างๆไม่สามารถที่จะเข้ามากล้ำกรายคุณได้อย่างแน่นอนค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้มาก่อเกิดมาเสริมสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับสิ่งดีๆและมีความสำเร็จกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะและถ้าหากชาวตุลท่านใดมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานทำบุญโดยการบริจาคทานบริจาคทรัพย์เนี่ยแหละค่ะเหมาะมากๆสำหรับชาวตุลจะส่งผลทำให้คุณมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิตอย่างแน่นอนขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ